เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับแหมลิ้นพันยินดีต้อนรับสู่เกม Dragonball Legends นะครับโอเคสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับทางด้านของ Vegito นะครับ ก็สำหรับตัวละครนี้เป็นตัวละครแจกฟรีมาค่อนข้างเนิ่นนานนะและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่มันจะเซนไคแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆภายในเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะ ก็ตัวละครนี้เป็นสาย defense เนาะ แล้วก็การ์ดฟ้าเนี่ยก็จะมีความรุนแรงของการ์ดฟ้าแรงขึ้น 40% นะครับแล้วก็ถ้าโจมตีโดนศัตรูเนี่ยก็จะสุ่มทำลายการ์ดบนมือคู่ต่อสู้ได้อีก2ใบนั่นเอง ทางด้านการ์ดเขียวนะครับจะมีการรีคีนะครับ40หน่วยนะครับแล้วก็ยกเลิกสถานะอาการผิดปกตินะครับมีการ regeneration นะครับต่อเนื่องครับเป็นเวลา15วินะครับและนอกจากนี้นะครับจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเพิ่มค่าการใช้ Strike กับ Blast Art นะครับเพิ่มขึ้นอีก10หน่วยเป็นเวลา15วิด้วยกันนะครับ มาต่อกันที่ ability นะครับสำหรับ main ability นะครับจุดขายของตัวละครนี้เลยจะมีการรีเลือดนะครับ 25% รีคิ50หน่วยนะครับสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือ1ใบนะครับถ้าการ์ดบนมือมีน้อยกว่าหรือเท่ากับ3ใบนะครับแล้วก็ล็อกคู่ต่อสู้นะครับไม่ให้คู่ต่อสู้เปลี่ยนตัวได้เป็นเวลา10วิด้วยกันนะครับ ต่อกันที่ Unique Ability นะครับสำหรับ Unique แรกเนี่ยก็จะมีการลดค่าการใช้ Strike กับ Blast Art นะครับลง5หน่วยนะครับแล้วก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต 20% ครับโดยคิดจาก damage ที่ได้รับเนาะโดยการฟื้นฟูพลังชีวิต 20% นี้นะครับจะไม่เกิน Max HP สูงสุดอยู่ที่ 20% ของตัวละครนะครับ ต่อกันที่ Unique Ability ที่ 2 ของ Vegito กันเลยดีกว่าครับสำหรับ Unique นี้นะครับเมื่อเวลาในเกมเนี่ยผ่านไป 20 วินะครับจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ 30% นะครับมีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้น1เลเวลแล้วก็ อัตราการฟื้นฟูครินะครับเพิ่มขึ้น 35% ด้วยกันนะครับ ส่วนของ Unique Ability ที่ 3 นะครับก็คือจะคิดตั้งแต่การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเลยครับจะมี damage เพิ่มขึ้นครับ 40% รับ damage น้อยลง 20% นะครับแล้วก็เมื่อตัวละครนี้เนี่ยเข้ามาในสนามเราจะทำการรีคิ 40 หน่วยนะครับลดค่าการใช้ค่าของการ์ดฟ้าลง 5 หน่วยนะครับแล้วก็มีการรับ damage น้อยลง 20% เมื่อสลับตัวลงมาเป็นการ cover ครับให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะ ในส่วนของ Unique Ability สุดท้ายนะครับก็คือเมื่อเวลาในเกมผ่านไป 40 วิเนี่ยตัวละครนี้จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับมีอัตราฟื้นฟูคินะครับเพิ่มขึ้น 35% นะครับแล้วก็ทำการลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครนี้ลงอีก 2 วินะครับก็คือเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครนี้จะอยู่ที่ 8 วินะ มีอัตราการเขาเรียกว่า crit rate นะครับ critical rate เพิ่มขึ้น 15% นะแล้วก็เมื่อตัวละครนี้เนี่ยเลือดต่ำกว่า 50% ครับหลังจากที่คู่ต่อสู้โจมตีจบ combo ครับตัวละครนี้จะทำการลดลูกแก้วคู่ต่อสู้1ลูกบวก damage ให้กับตัวเอง 20% แล้วก็ให้เพื่อนร่วมทีมอีก 20% ด้วยกันนะครับ โอเค และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดครับของเจ้าเวจิโต้สีแดงนะครับ ตัวละครนี้นะครับ ก็หลังจากที่เซนไคมาก็รู้สึกดูดีขึ้นนะ ส่วนทางด้าน Equipment นะครับที่ผมเลือกใช้นะครับสำหรับตอนนี้นะ ชิ้นแรกนะครับผมใช้เป็นรูปของ Super Tier 3นะครับ จะมีอัตราฟื้นฟู cri แล้วก็ ค่าป้องกัน 2 ค่ากับ Strike Damage ที่ค่อนข้างจะสูงครับ ในส่วนที่ 2 ก็จะมี max เลือดแล้วก็ค่าป้องกัน 2 ค่า แล้วก็ Strike Damage กับ Blast Damage เล็กน้อยนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นสาย defense เนาะผมก็ใส่ค่าป้องกันเน้นๆไปเลยนะครับ defense อีก 2 ค่า แล้วก็ max เลือดอีก 1 อันนะไม่ใช่ defense 2ค่าดิ strike defense 2ครั้งเลยทีเดียว โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน PVP กันเลยดีกว่านะครับ โอเค ไป ก็ยังเท่อยู่นะ ผมชอบเบจิโต้เวอร์ชันนี้ที่สุดแล้ว เวอร์ชันหัวดำเนี่ย คือมันดูดีนะฮะ โอเค ถีบเท้าคู่ด้วย นี่ ในส่วนของ damage ก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรดีนะ คือมันเซนไคมาเนี่ย ผมมองว่า เอากลับมาเล่นได้จริงนะ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวแบกหรือ damage ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพขนาดนั้น แต่ว่าก็ยังมีการล็อกไม่ให้เปลี่ยนตัวของมันนั่นแหละ ที่ค่อนข้างจะโกง สลับ โอเค โดน damage ไปก่อน เปลี่ยนตาครับ ส่วนลูกเล่นมันจะอยู่ที่ช่วงกลางเกมนะครับ 20 วิผ่านไป 40 วิผ่านไปมันถึงจะมี damage เพิ่มขึ้นนะ ก็อาจจะไปทับตำแหน่งกับ โกจิต้าบลูนะครับ จะไปเร่ง damage ช่วงท้ายเกมต้นเกมอาจจะ ปิดเกมเขาไม่ได้หรืออาจจะ damage เบาหน่อยนะ โอเคเขาหลบได้ เราพยายาม ทำให้มันเลือดเหลือต่ำกว่า 50% นะครับ เพื่อจะเอา buff แจก damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย โอเค สลับ และนี่ก็คือลูกรักตัวแรกของผม แต่ตอนนี้ผมมีลูกรักตัวใหม่แล้ว ถึงจะเป็นตัวเดียวกันก็เถอะ <laughs> กด Main Ability ครับ น่าจะเปลี่ยนตัวทันอยู่อะไร เราเน้นต่อ combo อะ งัดขึ้นไป โอ้ แรงอยู่ blast ชนครับ หลบ กด Main Ability ล็อกเลย แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ต่อ combo ต่อ โดนกระแทกเข้ามาครับ โอ้โห แล้วพุ่งมาสุดเลย Big Bang คาเมคาเมห้าของเรา สลับ Cover Strike โอเค เขาเหลืออีกวิหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนตัวได้แล้ว แล้วเขาก็เปลี่ยนตัวได้แล้วนะ แต่เขายังไม่เปลี่ยน แต่ใครจะสนกันล่ะ เราไลซิ่งรับตัวไหนก็ได้นะครับอ๋อแล้วเป็นโกฮังบิส โอเคเขาเดาไม่ถูก ฮึบ จังหวะหล่อเท่ ของผมมาแล้ว สไตล์ไปเลย โอเคบลัสอีกหนึ่งใบครับ โดนเคาน์เตอร์ เดี๋ยวการ์ดฟ้ามาเลยนะ โบะโอเคเลือดน่าจะต่ำกว่า 50% แล้วจะมี buff damage ให้เพื่อนเล็กน้อยนะ 20% ก็ถือว่าดีสำหรับ เป็นตัวสาย defense ที่มี buff damage ให้เพื่อนด้วย ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้ยาวๆนะ คือเราเน้นไปที่ stat ที่เพิ่มจากการเซนไคแล้วก็ buff damage นิดๆหน่อยๆจาก unique ability ใหม่ๆ แต่ว่าหัวใจหลักมันก็อยู่ที่ main ability ในการล็อกตัวนะครับ ถือว่าดีอยู่ ฮึบ blast ไปโอเค เขาหลบได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อยทิ้งไปก่อน ฮึบ ฮึบ อ๋อได้อยู่ เดี๋ยวสไตร์สักใบแล้วกันตัด combo ด้วย อย่างนี้ก็ยิงไปเลย เอ้าไม่ได้ครับ โคเชงเราหมดแล้ว ปาไปเลย บุ้ม โดหลบได้ครับ cover ไม่ได้ฮะ คู่ต่อสู้ใช้การ์ดเขียวไปก่อนหน้านี้นะแล้วกดการ์ดฟ้ามา เต็มๆนะแต่ทีนี้เกตเราก็ฟื้นกลับมาเหมือนกัน เฮ้ย เราจะเล่นท่ายากกันฮึบ ฮึบโอเค สลับบลัส อีกใบหนึ่ง ยิงไปเลยครับ ตุ้มโอ้โหไม่ตาย ตายเถอะ โอเคครับ เหลืออีกตัวหนึ่งหลบ perfect อ่ะ GG เป็น ทางด้านของก๊อตคิกึ่งกึ่งฟิวชั่นเล็กน้อย ไหลกระแทกเข้าไปโชกอีกหนึ่งทีบลัสชน โอ้โหแต่ว่าบลัสมันมีใบเดียวฮะโอเค cover ถีบเข้าที่อก ล็อกหลบ ล็อกหลบแบบดิจิตอล อ้าวโดนดิครับดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลเข้าไปเลยไม่ไง โหโอ้ยโคตรแรง เฮ้ยมีคนจะไปสวรรค์บลัสครับ สลับ ยิงปิดตัวไม่ให้เปลี่ยน หลบอีกหนึ่งที โอ้ยแต่เปลี่ยนตัวไม่ติดเสียดายไม่งั้นมันตายเลยเนี่ยเมนผมรีพอดี โอ้ไม่เป็นไร การ์ดเขียว กด main ability ล็อกตัวนะจริงเรา Rising Rush ได้เลยนะตอนนี้ ผมขอต่อการ์ดอีกสักใบสองใบก่อนคีมันเหลือๆบังเอิญเป็นสุลต่านเรื่องคีกด Rising Rush ไปเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยไปดิเจอความแสบซ่าของตัวเก่า เรียกได้ว่าล็อกสั่งตาย เก่ง tier Z tier อะไรมันก็ตายอยู่ดีถ้ามึงโดนล็อก Rising Rush นะ ฮึบ อุ้ยไม่ทัน หน่วง บลัสมา เรียบร้อยครับ เริ่มหาว มีอาการง่วงผมหาว สตาร์ทไปครับ โอ้โหโดนตัดคิ หมดตัว ฟื้นมาใหม่ก่อนแล้วโดนกระทืบต่อเนื่อง โอเค สลับมาเป็นเบจิต้าแล้วบลัสซ้ำมาครับ การ์ดเขียว ล็อกหลบ กด main ability เลย เรียบร้อยแล้วช็อตนี้ โอ้โหมันตัดคีอีกแล้ว เป็นตัวที่ น่ารำคาญจริง ขอเทปไปก่อน อ้าว Rising Rush เฉยเลย กด main ability ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ต่อการ์ดเอาแล้วกันนะGG ครับ โอ้โห พระเจ้า ของจริงเลยเกมนี้ มา บอกเลยว่าผมอาจจะพลาดโดนใบเดียวแล้วล่วงไปเลย ด้วยความดาวแน่น ฮึบ การ์ดเขียวไปก่อนโอเคนำร่องได้ดีครับ สไตล์ไปตอนนี้มี cover พิเศษอยู่ แต่ว่าใช้ไปเลยแล้วกัน ใช้บาร์ทิ้งไปก่อนครับ ฮึบ โอ้ไม่ทัน ตามมาสไตล์ต่อเนื่อง แล้วการ์ดฟ้าคือเลยจังหวะนี้ผมโดนเต็มๆโอ้ ไปคืนไป ตามไปด้วยการฟ้า สลับหนูปังมารับ damage ครับจังหวะนี้ กด main ability มัน โอ้ขี้หมดอีกแล้ว นี่ก็เป็นตัวแก้ตัวหนึ่งนะฮึบเพราะว่าเรา stride ต่อให้มันทำลายเราก็จะจั่วใหม่ กับรีคิขึ้นมาเล็กน้อย แล้วเราก็จั่วใหม่ แต่นี่คือปัญหาหลักของเราแม่งมีตัว cover 2ตัวแล้วถีบมาจังหวะนี้โบะ หือครึ่งหลอด จุก ลบ สไตล์ไป โอเค จังหวะนี้เราสามารถฆ่าเขาได้แล้วนะปุ๊บเรียบร้อย สไตล์ไปก่อนครับลูกแก้วก็ครบแล้วคำนวณถูกต้องสลับอีกหนึ่งที โอเคต่อไปอีกหนึ่งใบก่อน กดไปเลยครับ แล้วเรียบร้อย ก็เป็นการ showcase เอาจริงเหมือนมาโชว์กด main ability ล็อกตัวแล้วให้คนอื่นฆ่านะสำหรับเบจิโต้ โอเควิ่งเข้าไป ยิงยิง เฮ้ยยิง โอ้โหโคตรแรง ฮึบ ได้อยู่ ไม่ให้เปลี่ยนตัวเอาไอ้เหี้ยลืม <laughs> ไอ้ลืมว่ายูนิเกตมันเต็มกำลังกะกลัวมันเปลี่ยนปังมาเมื่อกี้เลยโยนการ์ดฟ้าให้มันเปลี่ยนตัว <laughs> โอเค ฮึบโอ้โห perfect ด้วยเรียบร้อย แต่มันนวงนวง นวงนวงอะไร สไตล์ไปอีกหนึ่งที โอ้ยมันโอ้อาการเริ่มออก โอ้ย ออกการ์ดแต่ระบายใจจะขาดอ๋อเริ่มเพี้ยแล้วกูผมกดเปลี่ยนตัวการ์ดเขียวไอ้เหี้ยนี่มันน่าจะการ์ดเขียวเปลี่ยนตัวเอาออกไปแล้ว นะตีบอดต่อ เอ้ยมันยังไม่ออก <laughs> มันยังดื้ออยู่แล้วมันหน่วงอะไรกันตอนนี้วะโอ้ย โอ้พระเจ้าช่วย แย่แล้ว มันก็ส่งมาดีหมดทั้งเกม โอ้ขยับอะไรไม่ได้เลย ลำบากจัด กลัวแม่งไลซิ่งรัชชิบหาย ยิงไปเลยว่าแล้วแม่งพอดีกับกูเป๊ะ แล้ว อะไรวะเนี่ย เหลี่ยมวะ ชนะไม่ได้ด้วยเล่ก็ชนะด้วยเหลี่ยม หลบไป จังหวะนี้มึงโดนกูละ กดไลค์ซิงทัดแม่งเลย <laughs> ไม่ไหวจริงคุณผู้ชม มันดึงเวลาคลิปด้วย แล้วมันน่าเบื่อ มันไส้ยิงเบิ้ลไป2ใบแล้วแม่งยังเดาได้อีกแต่ไม่เป็นไรถือว่าได้ยิงการฟ้าอัดหน้ามันไป2ใบนะ นี่ไงดึงเชิงเยอะ หน่วงชิบเป๋งบลัสไป ขอเหยียบหน้ามันหน่อย โอ้ยมึงหน่วงเอาได้ผมกด ultimate skill เลย ผมกะจะ strike จนมันตายนะตะกี้ นี่ไงให้มันตายใจเอาไปกิน ผมจ้องจะซัดหน้าคุณอยู่ เอานี่ไปก่อน ปืนแฟลช เล่นให้แสบตา แล้วก็เล็งไว้ที่หน้า ไม่ไงขอสักทีไม่ไหวแล้วซ้ำด้วย <laughs> หน่วงจัดเลยเกมนี้ โอเคครับ GG มาปกติเล่น3เกมนะวันนี้แถมอีกเกมแล้วกันครับคุณผู้ชม ตาผมจะปิดนะผมง่วงมากเลยตอนนี้ อึ๊บบลัส โอเคถ้าจบคลิปนี้แล้วเราเหลืออะไรอีกที่ต้องทำต่อนะน่าจะเหลือคูลเลอร์แดงที่เปิดได้ เห็นคนขอมาเยอะด้วยแล้วผมก็ยังไม่ได้ดูความสามารถมันนะ รู้แต่ว่ามันมีล็อกตัวกับจั่ว strike ได้ เดี๋ยวเอาไปลองกันเลยสำหรับคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บลัสมาโอ้มันการ์ดฟ้าเลยฮะ ฮึบ สมองเริ่มไม่สั่งการแล้วนะตาผมจะ <laughs> นิ้วกับหัวมันไม่เริ่มไม่ตรงใจกันละ โอเคโดน cover strike ของโกจิต้าอันตราและการ์ดฟ้ามาอีกแล้วเราก็ยืนรับแบบเต็มภาคภูมิไปเลย สุภาพบุรุษยืนให้ ตีนะครับ โอ้ไม่ได้ cover แล้วมาแล้วไง ไม่ลำมวยไทย หลบ โดนต่อยทิ้งมานะฮะ เขาไม่มีเกณฑ์หลบนะ ต่อยทิ้งไปก่อนเดี๋ยวเราเล็งโฟกัสว่าเราจะฆ่าตัวไหนเราค่อยกด main ล็อกตัวนั้น แต่อยากให้เขาเสียทางด้านของเกณฑ์หลบด้วย เอ้ยไหลซิงกันเลย จะฆ่ามันไปไปมามันจะฆ่าเรา เขาได้เกณฑ์หลบมาเล่นหนึ่งทีนะฮะ เพราะว่าเขากดไลซิ่งรัด ระวังอย่าลืมจุดนี้นะเห็นเขาเกณฑ์หลบไปแล้วอะไรไปแล้ว โอเคเราตัดเขาได้ เขาเปลี่ยนตัวไม่ได้กูกดเอาดิกูกดรัวๆ กดไลซิ่งรัดรัวๆยังไงมันก็ต้องได้ใช้วะ มาดิ เก่งเหรอ โอ้ขอโทษครับพี่ แย่แล้วพี่ใจเย็นก่อนเราก็คุยกันนะเราเป็นฟิวชั่นเหมือนกัน นี่ไงกูหลอกมึงมันไม่มีหรอก กด main ability ด้วย น่าจะเปลี่ยนตัวได้ละเอ้ายังเปลี่ยนไม่ได้เหรอ ตายไปดิ <laughs> ลูกคม โอเคโดนเตะเป็นลูกเลยแต่ว่าตีเราไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ฮึบ ไปเลย สั่งตาย ด้วย ultimate skill เอ้าฮังบิส ครึ่งหลอดได้ไหม โซพาริเชอร์ โอ้ยถึงตายเลยโคตรแรง เลือดเต็มหลอดไปหวันนะ ไปหวันเลยเจอการฟ้าช่วง late game แม่งโคตรแรง สลับ โอเค เอาคืนไป นี่แรงจริงนะ กี่ดาวเขาน้อยแล้วผมไม่ได้ดูตอนช่วงเลือกตัวลืมไม่ใช่ไม่ได้ดู ลืมไปแล้วว่ากี่ดาวฮะ โอเค จบแล้วล่ะ กูบาสทำไมวะเนี่ย โอ้ย สมว่าเกมสุดท้ายอะ ผมต้องพักผ่อนแล้วคุณผู้ชมโอ้ยแม่งยังตามมาหลอกหลอนเกมสุดท้ายความหน่วง โอเค จีจี
もっと強くなってから来るんだな。